จากโจทย์มีเครื่องถ่ายเอกสาร2เครื่อง เครื่อง A แล้วก็เครื่อง B แล้วก็จากข้อมูลนะครับก็บอกว่าความน่าจะเป็นที่เครื่อง A เสียเนี่ยเท่ากับ 0.11 ความน่าจะเป็นที่เครื่อง B เสียเท่ากับ 0.15 ความน่าจะเป็นที่ A หรือ B เสียเท่ากับ 0.18 เนี่ยถ้ามีคำว่าหรือด้วยก็นึกถึงเรื่องอะไร เรื่องเซตใช่ไหมครับ เพราะข้อนี้ใช้แผนภาพเวนช่วยนะ เนี่ยแผนภาพเวน มี2เซตนะครับ เครื่อง A กับเครื่อง B ตัวนี้คือ A เสียนะครับกับ B เสียเนี่ยใส่ไปเลยนะ A เสีย แล้วก็ B เสีย ถ้า A เสียก็คือ2บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะ อันนี้คือ A เสีย เขาบอกว่าเป็น 0.11 ต่อไป B เสีย B เสียก็คือ2บริเวณนี้นะ รวมกันก็เป็น 0.15 ต่อไป A หรือ B เสีย หรือก็คือใช้ union นะครับถ้า union ก็คือทั้ง3บริเวณ เนี่ยรวมกันนะครับก็เท่ากับ 0.18 คราวนี้ถ้าเกิดเราจะหา A เสียอย่างเดียว ตรงนี้นะบริเวณนี้ ก็จะเท่ากับทั้งหมด 0.18 แล้วก็ลบด้วย2บริเวณนี้ก็คือ 0.15 เนี่ยตรงนี้จะได้เท่ากับ 0.18 นะลบไป 0.15 จะได้ 0.03 ต่อไปบริเวณนี้นะ บริเวณนี้ถ้า2บริเวณเนี่ยรวมกัน 0.11 เฉพาะตรงนี้นะครับก็เป็น 0.11 ลบไป 0.03 นะก็ได้ 0.08 ส่วนบริเวณนี้นะเนี่ยบวกกันนะครับเท่ากับ 0.15 เฉพาะตรงนี้นะครับก็เป็น 0.15 ลบ 0.08 นะก็ได้ 0.07 เดี๋ยวจะมาดูทีละบริเวณนะครับ ถ้าบริเวณนี้แสดงว่า A เสียอย่างเดียวเนี่ยก็คือเสีย1เครื่อง ถ้าตรงนี้ก็ B เสียอย่างเดียว อย่างเงี้ยเสีย1เครื่อง ส่วนตรงนี้เสียทั้ง2เครื่องนะครับ เพราะข้างนอกตรงนี้ก็คือเสีย0เครื่อง คราวนี้ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับโดยปกติเนี่ยรวมกันจะเท่ากับ1เพราะทุกบริเวณนะครับเนี่ย4บริเวณรวมกันต้องได้1ฉะนั้นไอ้ตรงที่เสีย0เครื่องนะครับก็จะเท่ากับ1ลบด้วย3บริเวณนี้ แต่3บริเวณนี้โจทย์บอกได้ว่ายูเนียนกันนะครับได้ 0.18 เนี่ยลบ 0.18 ได้เลย ก็เหลือ 0.82 ก็บริเวณนี้นะครับ 0.82 คราวนี้โจทย์ถามว่าความน่าจะเป็นที่จะมีเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยไม่เสีย เน้นว่าไม่นะไม่เสียอย่างน้อย1เครื่อง ไม่เสีย อย่างน้อย1เครื่องความหมายก็คือถ้าอย่างน้อย1ก็คือเริ่มต้นที่1นะเนี่ยเสีย1เครื่องก็เอา ส่วนมากกว่านี้เอาหมดเลยเพราะมากกว่านี้ก็คือจะมีเสีย2เครื่องนะครับ เรามีทั้งหมด2เครื่องนะเพราะไม่เสียได้มากที่สุดก็คือ2เครื่องแต่เพราะตรงนี้แยกคิดเป็น2กรณีนะครับ แต่คราวนี้แผนภาพเราคือเสีย แล้วก็ตรงนี้คิดเป็นตรงข้ามเลย คิดตรงข้ามก็คือเรามี2เครื่อง ถ้าไม่เสีย1เครื่องก็แสดงว่าเสีย1เครื่อง เนี่ยก็คือเอา2เนี่ยไปลบ1นะเนี่ยทั้งหมด2แล้วก็ลบที่ไม่เสีย ต่อไปครับถ้าไม่เสีย2เครื่องก็แสดงว่าเสีย0เครื่องนะครับ เหมือนกันนะก็คือจากทั้งหมด2ลบที่ไม่เสีย2เนี่ยก็ได้0นะครับ เดี๋ยวเราคิด2กรณีนี้นะนี่เราก็มาดูว่าที่เสีย1เครื่องนะครับอยู่บริเวณไหน เนี่ยตรงนี้เสีย1เครื่องตรงนี้เสีย1เครื่อง แล้วก็เอา 0.03 บวกกับ 0.07 0.03 บวก 0.07 ต่อไปเรามาดูที่เสีย0เครื่องถ้าเสีย0เครื่องคือตรงนี้นะ0เครื่องก็คือ 0.82 เนี่ยเราก็จับความที่เป็นทั้งหมดนะครับมาบวกกัน จากตรงนี้บวกกันได้ 0.1 ไปบวกเพิ่มกับ 0.82 ผลคำตอบคือ 0.92 นะครับ ตอบข้อ 5